อีรอส หรือคิวปิด เทพเจ้าแห่งความรัก เทพอีรอส หรือเทพคิวปิดเป็นกามเทพหรือเทพแห่งความรัก ลักษณะที่เราคุ้นเคยก็คือ เทวดาเด็กมีปีกสีขาวถือธนูคอยยิงศรให้คนเกิดความรักต่อกัน ตำนานเล่าความเป็นมาของเทพเจ้าองค์นี้ ถือกำเนิดจากเทพีวีนัส ได้ลักลอบเป็นชู้กับเทพสงครามเอริส เนื่องจากฝ่ายหญิงได้สมรสแล้ว กับเฮเฟสทัส เทพแห่งการช่าง แต่เทพีวีนัสไม่พอใจ เพราะเทพสวามีเอาแต่ขลุกตัวอยู่กับงานของตน อีกอย่างพระนางก็พอใจเทพเอริสมาแต่แรก แต่ที่ได้แต่งงานกับเทพเฮเฟสทัส เพราะเทพซูสยกพระนางให้เป็นรางวัลแก่เทพเฮเฟสทัส จนกระทั่งมีโอรสให้นามว่าคิวปิด ตามตำนานแล้วเทพคิวปิดจะอยู่ใกล้ชิดกับเทพีวีนัสผู้เป็นมารดาอยู่เสมอ ซึ่งอาจเทียบเคียงในเชิงอุปมาอุปไมยได้ว่า เมื่อมีความงามก็มักจะตามมาด้วยความใคร่และความรัก อย่างไรก็ตามในตอนแรก เทพคิวปิดไม่ยอมเติบโตเป็นผู้ใหญ่ตามกาลเวลาที่ผ่านไป ยังคงเป็นเด็กอยู่เสมอ ทำให้เทพีวีนัสเกิดความกังวลใจ จึงไปปรึกษากับเทพีทีมิส เทพีแห่งความยุติธรรมว่า ควรทำอย่างไร คิวปิดจึงจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ก็ได้รับคำตอบว่าที่คิวปิดไม่ยอมโต เป็นเพราะขาดเพื่อนเล่นแก้เหงา ต่อมาไม่ช้าไม่นานเทพีวีนัสก็ได้กำเนิดโอรสอีกองค์หนึ่งชื่อ แอนติรอส ซึ่งมีบิดาคือเทพเอริสอีกแล้ว เมื่อมีน้องเป็นเพื่อนเล่น กามเทพคิวปิดจึงเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มรูปหล่อ ส่วนเทพแอนติรอสนั้นถือกันว่า เป็นเทพที่บันดาลให้เกิดความรักตอบด้วย ตรงนี้ตีความได้ว่า ความรักที่ก่อกำเนิดขึ้นนั้นจะบรรลุผล จะต้องได้รับความรักตอบ เมื่อครบทั้งสองทาง ความรักนั้นจึงจะสมบูรณ์